สำหรับคลิปนี้นะคะโบจะพาเพื่อนๆมาชมไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยเชื่อกันว่าเขาเนี่ยเป็นไม้ที่ดูดซับสารพิษได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วยฟอกอากาศให้เราได้มีอากาศที่บริสุทธิ์ด้วยนะคะ และที่สำคัญดอกของเขาเนี่ยยังมีกลิ่นหอมที่สามารถอยู่ได้หลายวันอีกด้วยค่ะ
จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยนะคะสำหรับไม้ตัวนี้นะคะ ที่หลายๆคนเชื่อกันว่าเนี่ยเขาจะช่วยฟอกอากาศแล้วก็ดูดซับสารพิษได้ดีนะคะ ต้นนี้ก็คือต้นเดหลีนั่นเองค่ะ สำหรับเดหลีนะคะก็เป็นไม้ ล้มลุกอายุอยู่ได้หลายปีนะคะ สำหรับต้นเดหลีเองก็เป็นไม้ที่มีลำต้นแยกออกเป็น2ส่วนค่ะ คือลำต้นส่วนใต้ดินที่เป็นหัวและไหล และลำต้นเหนือดินแตกหน่อจากไหลขึ้น โดยลำต้นเหนือพื้นดินแตกหน่อออกด้านข้างนะคะ ก็จะแตกออกบริเวณด้านข้างขึ้นมาเป็นต้นใหม่นะคะ ซึ่งก็จะทำให้ดูเป็นทรงพุ่มเล็กๆขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้เห็นได้ว่าเดหลีเนี่ยก็เป็นกอเป็นพุ่มนะคะ ซึ่งต้นเดหลีเองก็สามารถสูงได้ถึง 40-70 เซนเลยทีเดียวนะคะ ส่วนทุกส่วนของลำต้นเนี่ยเมื่อเรากรีดออกมาหรือเด็ดออกมาก็จะมีน้ำยางใสๆอยู่ข้างในนะคะ ลักษณะใบของเดหลีจะเป็นลักษณะใบเดียว ออกเรียงเวียนสลับกันจากลำต้น ก้านใบมีสีเขียวเข้ม ยาวได้ถึง 30-40 เซน ใบมีรูปรี แผ่นใบเรียบ และเป็นมัน มีสีเขียวเข้ม โคนใบแคบ ปลายใบเรียวแหลม ขอบใบเป็นคลื่นเล็กน้อย ใบกว้าง 15-20 เซนติเมตร ยาว 25-50 เซนติเมตร มีเส้นกลางใบเป็นร่องสีเขียวเข้มชัดเจน สำหรับดอกจะออกเป็นช่อแทงออกจากยอดข้างๆของลำต้น ก้านยาวประมาณ 20-30 เซน ปลายก้านดอกประกอบไปด้วยใบประดับสีขาวนวลคล้ายหัวใจ มีลักษณะสวยงาม โคนใบกว้างเว้า ปลายใบแหลม มีความกว้าง 8-12 เซน และยาว 15-20 เซน ส่วนตรงกลางก็คือรูปของช่อดอกที่มีลักษณะเป็นแท่งทรงกระบอก ประกอบด้วยดอกย่อยที่ไม่มีก้านดอก ขนาดเล็กจำนวนมาก คล้ายกับไข่แมงดานา โดยดอกย่อยมีสีเหลืองอ่อน เมื่อบานสะพรั่งจะส่งกลิ่นหอมนานได้ถึง 8-10 วันเลยค่ะ ซึ่งจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆในช่วงเช้า ดอกเดหลีสามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปี และจะออกมากในช่วงฤดูฝนค่ะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกันยายนเลยค่ะ เดหลีเป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติด้วยการแตกหน่อ จึงพบการติดผลได้น้อยมากค่ะ เรานิยมขยายพันธุ์ต้นเดหลีด้วยการแยกหน่อหรือการปักชำนะคะ แต่วิธีการปักชำจะไม่นิยมทำ เพราะใบเดหลีจะไม่แตกขึ้นมาเอง นอกจากจะเป็นการแตกหน่อขึ้นมานะคะ เราจึงนิยมใช้วิธีการแยกหน่อในการขยายพันธุ์ค่ะ สำหรับการปลูกเราจะใช้ดินร่วนที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็ให้น้ำได้ทุกๆวันนะคะ หรือจะเป็น2วันครั้งก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยเคมีบำรุงทุกๆ3เดือนนะคะ ประโยชน์ของต้นเดหลีนะคะ เราก็จะใช้ปลูกประดับค่ะ เพราะให้ความสวยงามทั้งต้นใบและดอกค่ะ แล้วก็จัดเป็นไม้มงคลด้วยนะคะ ช่วยให้ผู้ปลูกมีอายุยืน ปัดเป่าภัย แล้วก็นำโชคลาภมาให้นะคะ และยังเชื่ออีกด้วยว่าต้นเดหลีสามารถช่วยฟอกอากาศแล้วก็ดูดซับสารพิษได้ดี เนื่องจากต้นและใบที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีสีเขียวเข้มนั่นเองค่ะ จึงนิยมนำมาปลูกในกระถาง วางตามอาคารบ้านเรือนเพื่อช่วยดูดซับสารพิษอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ดอกที่มีกลิ่นหอมก็ยังสามารถช่วยล่อแมลงวันผลไม้ที่จะเป็นศัตรูของพืชเราได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถนำต้นเดหลีไปวางเพื่อล่อแมลงแล้วทำการกำจัดทีเดียวได้เลยค่ะ เราจะนำดอกเดหลีไปวางในสวนผลไม้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของแมลงวันทองไม่ให้ไปยุ่งกับผลไม้ของเราได้อีกด้วยค่ะ